มาเทียงแล้วค่ะมาเทียงแล้ว เลยกินเอาปลา นี่ค่ะเนาะปลาปลาซิวปลาอย่างดอก เต็มแนง อื้อบ่ค่ะเหมือนไหน นี่ครับคนหามัน
พี่ชายไปปลูกแต้มนี่โปกันหมอ
นี่คนหา
กำปืนอยู่นี่ชายวะ
ใน ปลาซ้อเนาะ นี่น้องโตน คนหามันอื้อบ่ ตามมันได้ละ
ก้อยน่ะเขาไปซุกแล้วก้อยนะกะ
เขาเขาได้แลฮักเรือแล้วค่ะมันซุปหมอหุงค่ะ หนูกินพักหลาตามมันได้ละ นะดอมพักใครกินฮะน่ะหน่อย
เนื้อก็ไม่
นี่ครับเขาก็ เลยตับเป็นไงฮะมันย้อมโมฮะ
อ๋อ
เนี่ยเนาะอ๋อลอลอลอน่าแต่ เขาโคเขาโคอยู่ไหน เออ หวานกับเขาไม่ไหนเขาเค็มเนี่ย นี่ครับ แต่พี่น้องใต้ก็ถุนเนาน่าแต่ตึมอึบ ลืม
เอาน้ำมาใส่จังมั้งอืมนี่ไง
นี่ค่ะเนาะใช่ปลามัน ใส่ง่ายๆง่าย
โอ้สองเมตร
ก็ก่อนค่ะเนาะมันนะ อ๋อโตนั่นแหละเต็มผ่ามือค่ะ <laughs> ได้ค่ะ ตาเตออกซื้อเขา เกายอด อ๋อ มีเปียได้อย่างไรฮะ
เจ้าความอยู่เลยนะ